ฝากร่วมส่งต่อที่อุ๋งอิ๋งรัตนพร
นับมือค่ะออกพรรษาสิมาพ่อไอายคนเคยฝากหัวใจไปพ่อพระใจที่วันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นานไอพาไปนั่งหน้าหาดเบิ่งหมอลำที่วัดโพชัยบอกพอกันไหมให้มาเจอมือออกพรรษาจากวันนั้นเป็นต้นมาได้คุยกับไอทางเฟซทางไลน์หาทุกวันจนน้องนั้นได้หักฝากใจหอดมือก็มาเยี่ยมหายหรือว่าอายนั้นเป็นเมีย น้องตั้งตารอนัดพ่อมือออกพรรษาเป็นอย่างอายจังบ่มาตัวให้ทายร้องลองผู้สาวปากขาดคืนนี้หัวใจหม่นมองนั่งบังบังไฟพญานาคแล้วน้ำตานองฟังได้ยินเสียงคนหัวเราะแต่ตัวน้องนั่งนองน้ำตา ไอ้บ่มาผู้ตั้งใจมาหลอกไอ้บ่มาผู้ตั้งใจมาหลอกไปยังมาบอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องท่าบ่มาจอยบ่พ้นพิสัยให้จบกันไปแบบไม่มีคำลาโคเทตาหน้าแสงมันไปปิดเพลงเฮียใจมือออกพรรษา ขอทิ้งสัญญาริมฝั่งแม่โขง น้องตั้งตารอนัดพ่อมือออกพรรษาเป็นอย่างอายจะบ่มาตัวให้ทายร้องลองผู้สาวปากขาดคืนนี้หัวใจหม่นมองนั่งบังบังไฟพญานาคและน้ำตาน้องฟังได้ยินเสียงคนหัวเราะแต่ตัวน้องต้องนองน้ำตา ไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกก็ยังมาบอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักว่าตัวให้น้องท่าตัวให้ฮักว่าตัวให้น้องท่าบ่มาจอยบ่วนไปสันให้จบกันไปแบบไม่มีคำลาโคแท้น้ำตาหน้าแสงลงไปปิดเป๊ะเฮียใจเมื่อออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา ริมฝั่งแม่โขง ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณทุกแรงใจ โมทนาสวัสดีพี่ ขอให้มีความสุขผ่านเพลงทุกท่าน ยกอกขนาด
เข็มนาฬิกาบอกเวลาทั่วโมงนาที หัวใจรักพี่บอกเดือนปีที่คอยพบเธอ ใจพี่สั่นถ้านานวันไม่ได้มาเจอ คิดถึงเสมอ อยากมาเจอแทบทุกนาที แสนทรมานหากนานวันไม่ได้มาเห็น เบิ่งจันเพ็ญที่ล่องลอยเด่นกลางฟ้าไร ก็ยังคิดถึงนางแก้มบางบางฝังในใจพี่ รังเกียจหรือเปล่าคนดี รำคาญมากไหมคนดีหากแฟนพี่เว้าเดียวมา ย้ำเห็นหน้าเจ้าอย่าเป็นบาดลงจุดประสงค์จากอายก็เพียงได้พบนาง เจ้าสิห่างหรือว่าเสียงที่ห่างแค่ได้ห่างกันไกลคันเมียนใจลำคาญคิดว่าน่าจะเด้อดอก ขอเพียงเห็นหน้าไม่เจตนาที่จะมากวนใคร หากว่าน้องมีใครอยู่ในใจต้องขอโทษทีรู้อยู่ว่าเจ้าคงสวยคงร่ำรวยคนจีบมากมี อย่าจกหรือจะสู้เศรษฐีพี่รู้ดีแต่ก็เที่ยวมา ทำใจกล้าเที่ยวมามือละน้อยสบตาเพียงเล็กน้อยคือยาแก้ปวดใจ โอ้อยู่อายมันต่อยตั้มคือต่อมาเป็นก่อขอพอยันบ่เห็นคุณค่า เข็มนาฬิกาบอกเวลาทั่วโมงนาที ผ่านไปหลายปีเบิ่งท่าทีน้องยังใช่ไหม ในตาพี่สดใสเจ้าซ่อนใครในซอกใจแล้วเอ่ย ช่างเถิดไม่ขอคำเฉลยถึงเธอจะเย้ยพี่ก็อยากมา มาเห็นหน้าพ่อมีแห้งมือละน้อยสบตาเพียงเล็กน้อยพ่อกินแซ่บแต่ละวัน ส่วนนอกนั้นแล้วแต่อุ่นจิตใจสำหรับคนคือชาย ได้แค่มองก็บุญแล้วเออ ขอบคุณครับ
ขออนุญาตเด้อพี่น้อง เอา เขียนวางสั้นมา อามาหลอด
ไม่หยังวะ
พอเดี๋ยวอะไรเมียสติฮันนี่
เอาไม่หยัง
พวกเกิดมาฝันว่าเหตุการณ์นั้นที่จะเกิดขึ้นแล้วปล่อย
ไม่หยังเลย ตั้งใจตั้งใจ
อ่านบอก
โอ้ โอ้ย เจ้าของรถทะเบียนสองกงสี่เก้าเจ็ดหก
สองกงสองกงบานจานมึงเจกงกง
กงอ่านวางเลย
บักตำบักทั่ว
นั่นสั้นแล้วล่ะ เจ้าของรถทะเบียนกงสี่เก้าเจ็ดหกบุรีรัมย์ครับกรุณาขยับรถด้วย ถวายบังคมพระเจ้าข่าผู้ขามาหลอดผู้นาตาดีลูกแก้วบ่มีมักสิมาหาเอาทั้งพี่ล่ะขึ้นมาพระองค์ชายเขาเฝ้าพระเจ้าค่ะ
โอ้สวัสดี
ผมมาฉิวเนี่ย
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
เข้าสู่ที่ไม่แก่เจ้าเป็นทอง
คุณพระคุ้มครองลูกหลาน
เอิ้นลูกมาตาเศร้าป่านนี้มีเรื่องอย่างกันเนาะพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
คือเอ็กซิโดลูกหลานเปิดปิ่นทองขึ้นมาพร้อมมีอะไรสิปรึกษาจงฟังให้ดีนะลูก เดี๋ยวนี้พ่อก็ไม่รับเปรียบเสมือนเหมยไก่ฟังนางไก่หวยจักสิไปวันนี้หรือวันพรุ่งพ่อก็เลยคิดว่าจะเห็นหน้าหลานตอนนี้ปิ่นทองเนี่ยเป็นมาแล้วสมควรเสียพิเศษได้แล้วหรือว่าในใจคิดว่าแนวใดลูกหลาน
เสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะเรื่องนี้นะปิ่นทองพระท่านได้คิดแล้วพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
อืม
แต่หม่อมฉันคิดเลยเด้อเพคะเสด็จพ่อ
เอา
กันพระธิดา
คิดอย่างลูกหลาน
เอาเสด็จพี่บ่คิดแต่หม่อมฉันคิดนะคะ
เอาพระธิดากินหยังพระเจ้าค่ะ
หม่อมฉันคิดว่าสิขึ้นไปเทิงสวรรค์เพคะ
เออป่านนี้เป็นไงแล้ว
ไปสูงเป็นตะตื้นแบบนั้น
พระธิดาที่ไปเห็นหยังเมืองสวรรค์พระเจ้าค่ะ
หม่อมฉันว่าพระอินทร์เริ่มปิดอันแอร์คักๆเพคะ
โอ้ยเนาะ
แมนแมนแมนแต่เห็นแต่สัญญาณไฟมองมองอยู่สิมันลืมปิดแอร์ดี
เสด็จ
อันใดลูก
หม่อมฉันว่าเสด็จพ่อต้องซื้อครีมใหม่เลยได้ไหมคะ
เป็นอย่างไร
พญานาคขึ้นขาแล้วไหมคะ
อะไรล่ะเพคะ
เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ
อันใดลูก
มือนี้ปิ่นทองไม่นำมาอวดมาอ้างเสด็จพ่อกับเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
มีอย่างลูกล่ะ
ลูกได้เฮ็ดบาวจุฬาขึ้นใหม่งามงาม
เนี่ย
เพชรวาวอีกแล้ว
พระโอษฐ์รถกระไดเนาะเฮ้อ
ไม่ยัง
เป็นเหลวไหลสิ้นดีนี่วะเฮ้อ
เป็นยังเวอร์
ที่มันชักเหล้าชักเหล้ายุ่งสิมันก็บ่ได้เนี่ยแล้ว
โอ้ย
ตื่นขึ้นไม่ได้จอบตั้งแต่ชักเหล้าชักเหล้ามันจะละขาอ่อนน้ำละล่ะ
เห็นบ่วาวนั่นน่ะ
อุ้ย
งามบ่
ใส่หอดชิตันปานสุดพระเอกบางงามก็สุดอามาตย์ถือบุญต้นอันเม
ขึ้นดีดีได้เวอร์
โอ้โห อามาตย์ผู้จอยจอย
เนี่ย
ผู้จอยจอยจืดจืด
ย้อนซักเมานี่ละจ้อยกระได
เออ
แม่นบ่
แม่น
บ่แม่นย้อนย้อนกันกันกระเทยบ่ เฮ็ดเป็นบ่เคยชักบ่
มือหนึ่งเลยล่ะนั่นน่ะ
เมื่ออาชีพด้วยเมื่ออาชีพ
อันเมื่ออาชีพชักให้เราเบิ่งรู้เป็นผู้ถือเบานะคือเสียให้เราชักให้
เอาจะมามันมันจะมา
เอาหนึ่งสองสามเดี๋ยว ชักเบิกแทบ
เอาหม่อมฉันแล้วไหมคะ
เออพระธิดาบ่มีแล้วชักบ่ชักอะไรหรอก เอาลุกขึ้น กูลุกประหารชีวิตเบิกเด้
โอ้
สุขาขันละชงกัน
เออจุดยังไงก็พอพญาผุดเด้นี่ เป็นชีขาเพิ่นอ่ะหนึ่งสองสามที่สาวน้องพักที่พักตก
เป็นจังไดบัดนี้
เอามาเอาอามาตย์พวกนี้ไปเย็ดตูดอีกที่
เสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
อันไหนลูก
ปิ่นพ่อเจ้าพ่อเรียเสด็จพ่อเสด็จแม่พระอามาตย์ได้คุณเป็นแอนเบาดอกเบี้ยงดอกว่างอยู่กับพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
จะไปเล่นวาวติโลหลาน
พระเจ้าค่ะ
พระเจ้าได้น้องให้ลูกไปบ่
ไปพ่อกับแม่กับบ่ว่าดอกลูกหลาแต่ว่าอย่าไปอยู่คำอยู่เมิดเด้อลูกเด้อมันหนาว
แม่นมอมฉัน
โอ้ยบ่คำดอกพระเจ้าค่ะซักแล้วล่ะก็พากันมาพระเจ้าค่ะ
โอ้ยผักยังเลย
ซักวาว
องค์หญิง
เพคะ
ไปน้ำพีบ่
ม่อมฉันจะไปเซเว่นเพคะ
เอา
เฮ้ยบาดเจ็บไปยัง
ม่อมฉันจะไปซื้อครีมก่อนเพคะขาแตกแล้วเพคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมอมฉันไปเซเว่นเจ็บมากเลยเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย
โอ้ยดอก
ให้ถามแน่ให้ถามแน่หาผู้ใดแตกพระเจ้าค่ะ
ขาเสด็จผีเพคะ
ที่บ่แตกเบิดแล้วว่ามันเนา
ไปสนุกเดือดมันนอนก่อนเด้อ
ซึ่งเสด็จพ่อเสด็จแม่ขอพักผ่อนพระเจ้าค่ะ
ถ้าเป็นเช่นนั้นก็ขอเทิญชุดทั้งสี่พระองค์เสด็จสวรรคตพร้อมกัน
ไป
พักผ่อนพระวรกาย
หายใจพ่อพ่อละมั้ง
อืม
โอ้ยพ่อได้พังพ่อแม่เราสิรันดัวเด้อเด้อจ๋อ
โอ้ยมันท่านหอดสางมือแม่ แจ้งไปยังคณะกรรมการด้วยนะครับ